อันนี้ ใบชะพลูค่ะ ใบชะพลูเฮาสิหั่นเนาะค่ะ อาจ สิใส่หลายหน่อยนึงเนาะค่ะ เพราะว่า เขามีหลายเนาะค่ะ ย้านเขาเสียเนาะค่ะ ก็เลย สิใส่เบิดนี่ค่ะ แต่ว่าเฮาหั่นเนาะค่ะ นี่ค่ะ ใบชะพลูค่ะ อันนี้เป็นต้นหอมเนาะค่ะ อันนี้เป็นพริกค่ะ เฮาสิใส่พริกแบบนี้ไปเนาะค่ะ ใส่จัก 5-6 หน่วยเนาะค่ะ ใส่เบิดขวนเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นหอยเนาะค่ะ ที่เฮาซื้อมาเนาะค่ะ อันนี้เป็นหอยสดนะคะ แต่ว่า ซื้อมาแล้วก็เลยเอาแช่ช่องฟรีซไว้เนาะค่ะ ย้านกินบ่ทันเนาะค่ะ ก็เลย แช่ไว้เนาะค่ะ หอยนี้สามารถกินซาซิมิได้เด้อค่ะ แต่ว่าเฮาแช่ฟรีซแล้วเฮาก็เลยสิเอามาแกงเนาะค่ะ นี่ค่ะ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เนาะค่ะ แบบนี้ค่ะ อันนี้เขาล้างมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เฮาก็สิหั่นเนาะค่ะ ค่ะ เฮาก็สิหั่นแบบนี้เนาะค่ะ หั่นครึ่งเนาะค่ะ ค่ะ ส่วนตรงนี้เขาเฮาก็สิเอาออกเนาะค่ะ นี่ นี่ค่ะ เอาออกเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ เราจะแกงหอยเนาะค่ะ นี่ค่ะ เป็นตากินในขนาดค่ะ เฮาซื้อมา2แพ็คค่ะ นี่ค่ะ หอยค่ะ ได้หลายเนาะค่ะ เฮาก็หั่นเลยเนาะค่ะ หั่นเป็นแบบนี้เลยเนาะค่ะ เปิดไฟเนาะค่ะ ค่ะ ในหม้อนี่ก็ใส่น้ำแล้วเนาะค่ะ เฮาก็สิใส่ตะไคร้ลงไปเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะหม้อเฮาเดือดเลยเนาะค่ะเฮาก็สิเอาเครื่องแกงลงไปเนาะค่ะ ใส่เครื่องแกงเนาะค่ะ หม้อเฮาเดือดเฮาก็สิเอาหอยลงไปเนาะค่ะหอยอยู่ที่1ถ้วยเนาะค่ะหลายขนาดค่ะ <laughs> ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ชูรสเนาะค่ะ ค่ะน้ำปลาประมาณนี้เนาะค่ะบ่ใส่หลายเนาะค่ะ ค่ะหลังจากนั้นก็ น้ำปลาร้าเนาะค่ะปลาร้าต้มสุกเนาะค่ะประมาณ2ช้อนโต๊ะเนาะค่ะ หอมค่ะหัวหอมที่เฮาหั่นเนาะค่ะใส่หัวหอมต้นหอมเนาะค่ะเว้าผิดค่ะเฮาใส่ต้นหอมที่เฮาหั่นลงไปเนาะค่ะ แล้วก็ใส่พริกเนาะค่ะ ชะพูเนาะค่ะเฮาสิใส่หลายเนาะค่ะเพราะว่า เดี๋ยวเขาสิเสียแล้วเนาะค่ะ <laughs> เอาไว้โดนบ่ได้เนาะค่ะ ใส่ลงไปเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ แกงหอยอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะใส่ใบชะพลูเนาะค่ะ ใส่ใบอัน อีเลิศเนาะค่ะผักอีเลิศเนาะค่ะหลังจากนั้นเราก็สิปิดไว้จักหน่อยเนาะค่ะเดี๋ยวเรามากินกันเลยเนาะค่ะ เสร็จเรียบร้อยเลยเนาะค่ะ ปิดไฟเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้เราสิพามากินแกงหอยค่ะเฮาแล้วเลยเนาะค่ะ ล้นจานซะบ่เนาะ <laughs> เดี๋ยวซ้อนน้ำเนาะค่ะเที่ยวนี้ กับข้าวเหนียวเนาะค่ะมื้อนี้นี่ค่ะข้าวเหนียวค่ะ เดี๋ยวมากินนำกันเลยเนาะค่ะ ค่ะก่อนสิกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ ค่ะนี่ค่ะมากินแกงหอยกันเลยค่ะ จ้ำน้ำก่อนเนาะค่ะอันดับแรก นัวค่ะ <laughs> ปานแกงหน่อไม้เลยเนาะค่ะน้ำมัน น้ำแกงหอยค่ะ ผักอีเลิศแซ่บค่ะ ผักชะพลูเนาะค่ะ แซ่บเลยค่ะ นี่เป็นพริกเนาะค่ะ มันหยังเนาะค่ะ น้ำล้น จานแบนเนาะค่ะ ค่ะ พริกแซ่บๆ ค่ะ หอยแบบนี้เลยค่ะ เอามาแกงเลยค่ะ แกงได้คือกันค่ะ มันคือคล้ายๆ หอยเชอรี่นี่ค่ะ แต่ว่ามันบ่แม่นหอยเชอรี่เนาะค่ะเนาะ จักเขาเจ้าเรียกหอยอีหยังเนาะค่ะ ผักอีเลิศค่ะ หรือชะพลูเนาะค่ะ ใบชะพลูค่ะ แซ่บ ว่าแม่นสิเผ็ด บ่เผ็ดเท่าใดค่ะ ข้าวเหนียวนี่ค่ะ เป็นข้าวเหนียวญี่ปุ่นนะคะนี่ เม็ดเขาป้อมๆ นะคะ แต่ว่าแซ่บเด้อค่ะ นิ่มคือกันค่ะ กินทั้งขวดเลยค่ะพริก น้ำแซ่บค่ะ ส่วนลูกๆ ก็กินแล้วเนาะค่ะ ให้เพิ่นกินแต่เว็นเนาะค่ะ อันนี้เจ้าของก็จั่งเฮ็ดให้ลูกกินก่อน แล้วจั่งมากินทีหลังเนาะค่ะ แซ่บค่ะ เริ่มอิ่มแล้ว ปั้นข้าวเหนียวเข้าไปอิ่มแล้วค่ะ <laughs> แซ่บค่ะพริกนี่ บ่ต้องไปหาหอยจูบยากเลยเนาะค่ะ หาในซุปเปอร์นี่แหละ มันบ่มีคือบ้านเฮาเนาะค่ะ แซ่บ ข้าว <laughs> ข้าวสิเบิดแล้วค่ะ ก็สิบ่ไหวแล้วค่ะ อิ่มแฮง อยากกินเล่นเนาะค่ะ หัวหอยแบบนี้เลยค่ะ คำสุดท้ายแล้วค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะ ยุง คลิปนี้กะแกงหอยใส่ผักชะพลูเนาะค่ะ หรือว่าผักอิเลิศเนาะค่ะ บ้านเฮาเนาะค่ะ คลิปนี้กะขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ